เมื่อไหร่เจ้าผ้าคลุมหัวโง่นั่นจะเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายลงบ้าง ฉันละชอบเที่ยวบินยามเย็นเหนือเมืองก็อตแธมจริงๆ ใช่ไหม สแกร์โครว์ อุปสรรคมากมายเพื่อส่งแบทแมนลงไปกองกับพื้น ฉัน ฉันตื่นเต้นมาก
มันชื่ออะไรนะ เราเรียกว่าอะไร
อ๋อไอหุ่นไล่กาเนี่ยเหรอ
เฮ้ย ตำรวจกำลังกินกาแฟ และโจ๊กเกอร์ก็มา พร้อมกับคู่หูของเขา
แล้วไอหูยืดไปไหน
หูยืดโดนจับไปแล้ว
เหรอโดนจับได้ไง
ต้องถามคนดู <gasps> เป็น เป็นหุ่นไล่กา ไอหุ่นไล่กาอาละวาด
โคตรอาละวาดอะโคตรชอบด่านเครื่อง
เราจะม้วนหลบเลยนะ ถ้าเรากดกระโดด เท่มาก เรามาทำลายก็อตแทมดีกว่า แล้วเราไปยังไงอะ
ปืน
เราไปยังไงอะโจ๊กเกอร์
อ๋อก็น่าจะไป
น้องทำอะไร ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่าโจ๊กเกอร์
มีอะไร
เออต้องพังมาก่อนนะ การเลยโจ๊กเกอร์ ระเบิดแบทแมน อ้าว
ฮะ
โอเคโจ๊กเกอร์ไประเบิดที่อื่นดีกว่า
โอ้ย เอาไปกินอ้าวโดนด้วย เอาพัดลมพังไหม
โอเค ไปต่อดีกว่า อ่ะ
เอออย่างงี้
ฮะ
ชาวบ้านไม่มีแอร์ใช้เลย
ป้อมปืนตำรวจ ไม่ได้หรอก ทนร้อนนิดหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะ ฮะ เอ้า อ่ะ <laughs> ไอ้ยขอ ขอคืน ขอ ขอคืนหน่อย <laughs> อะไรนี่อยากได้คืน
เอาไงอ่ะ
อยากได้คืน เมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอ้า
เมื่อกี้แกไปไกลเกินอ่ะ
อ๋อ โอเค กลับมาละ น้องทำอะไร น้องช่วยดึงเหรอ หรือว่า อ้าว โอเค เย่
โอ้ย
มันยากจัง มันคุมยากจัง เครื่องบินคุมยากจัง โจ๊กเกอร์เครื่องบินคุมยากจังอะ
ได้แล้วนั่นคืออะไร
แบทแมน
โอเค
ให้แบทแมนใช้แล้ว อันนี้คืออะไร ระเบิดแก๊สความกลัว เฮ้ย ไปเลย จรวดแก๊สความกลัว หุ่นยนต์กลัวได้ด้วยเหรอ
อ๋อได้แล้วมั้ง
อะโจ๊กเกอร์ อ่ะ <laughs> ยิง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 
ก็ทำอะไรยิงอย่างเดียว
<laughs> ง่ายดีนะ
ใช่
อ๋อ ไปเลย โจ๊กเกอร์ต้องเก็บเก็บระเบิดกลับไประเบิดที่เดิมหรือเปล่า
ระเบิดที่ไหนหอนาฬิกาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนจะไม่ใช่อะอยู่ไหนแล้วนะ
เอาอะไร
ไหนแล้วโจ๊กเกอร์ต้องระเบิดตรงไหนนี่ไงโจ๊กเกอร์ จัดการเลย เย่ เดี๋ยวนะหรือว่านี่ไม่ใช่เดินเรื่อง เอ๊ะไปทางไหนต่อหรือมันไปได้เลยโจ๊กเกอร์อ๋อหรือเราต้องระเบิดป้อมปืน อ๋อ อ้าวเราแค่ยิงเหรอ <laughs> โอเคเราแค่ยิงโจ๊กเกอร์ปะไปเถอะ
ระเบิดตั้งนาน
โจ๊กเกอร์นี่ต้องชนหรือเปล่าโจ๊กเกอร์ ทำไมมันไม่ได้อะ อ๋อโอเค
อันนี้
เอ้ยมีอีกอันนึงอะโจ๊กเกอร์ อ้าวมันติดมันติดอะไรอะโจ๊กเกอร์ <laughs> ต้องยิงใส่แผ่นสีเขียวหรือเปล่าโจ๊กเกอร์
ช่างมันไปที่อื่นกันดีกว่า
โอเค โจ๊กเกอร์เราต้องระเบิดไปทางนี้ น่าเอ้ย ทางนี้เท่ดีทางระเบิดทางขวาก็ได้อ้าวอ้าว งั้นระเบิดตรงกลางเลยก็ได้ โอเค ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
แล้วเราเข้าไป
อ่าแล้วนี่ไง มาเอาอันเนี้ย เออโจ๊กเกอร์ ชนไม่โดนชนยากจังโอเคได้ละป้ากลับมาเถอะโจ๊กเกอร์ เอาเอาเอาติดอะไรเนี่ย <gasps>
เฮ้ยตำรวจตามมา
ตำรวจขี่เฮลิคอปเตอร์มาหาเรา
เราต้องหนีไหม
เราสู้
โอเคเราต้องการแท้งน้ำอีกอันหนึ่งอะ
แล้วแทงน้ำอันนึงอยู่ไหนอะ เราจะสู้ตำรวจไงโจ๊กเกอร์ อ๋อตำรวจยิง missile มาเนี่ยโจ๊กเกอร์หรือเราต้องล่อ missile ไปที่อื่น ไม่นี่ว่ะอ้าว ยังไงอ่ะ เอาไงดีโจ๊กเกอร์
นี่ไง
อ๋อทางนี้เหรอ โอเคโจ๊กเกอร์เราต้องมาเอาจรวดตรงนี้สินะ ไปเถอะโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ระวัง missile ข้างหลังอ่ะ เร็วเข้าโจ๊กเกอร์
เอา โอ้ย
เดี๋ยวหุ่นไล่กาเป็นกำลังใจให้
ป่ะ
ต้องไประเบิดเหล็กสักอันหนึ่ง
เล่นก่อนเลย
โจ๊กเกอร์แม่นมาก
อ่า
อ้าว อ๋อ โอเค เข้าใจละ เก็บระเบิดแก๊สความกลัว เอาเก็บไม่ได้ ทำไมเก็บไม่ได้ เก็บมาสิ เก็บมาสิ โอเค ได้ลูกหนึ่งแล้ว ไปเลย อ้าว
อ้าว
มันยิงทิ้งเลย อ้าว อย่าบอกต้องไปเอามาใหม่อ่ะ <laughs> เอาไอ้โจ๊กเกอร์
เออสู้กับ
กลับไปเอามาใหม่ <laughs> ทำไมมันดูยากจัง
เอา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 
เดี๋ยวเข้าโจ๊กเกอร์ หุ่นไล่กาหลบจรวดอยู่ เดี๋ยวเข้าโจ๊กเกอร์จรวดน่ากลัวมาก อ่า
เอาใส่ไหนนู่นล่ะ
<laughs> ใช่ เร็วเข้าโจ๊กเกอร์ ก่อนที่ missile จะถึงตัวเรา อ่ะ มันไม่ระเบิดเออ อ่ะ โอเค ยิงยิงเลย อ้าว แล้วไงต่อ แล้วเราจะสู้ยังไงอ่ะ เฮ้ย แต่เฮลิคอปเตอร์เริ่มพังนะ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์เริ่มพังแล้ว เราต้องหยุดลุมยิงแน่เลย อ่า
โอ้ยทำไมคนขับคนนี้เก่งอย่างวะ
เออ เรียบร้อยแล้วจัดการแล้ว เรียบร้อย อ่ะอ่ะอ่ะไม่จบเหรอ
อ่า
อ๋อ เฮ้ย มีคู่รักด้วย
<gasps> โรแมนติก
อย่างนี้ต้องป่วนหรือเปล่า อ้าว ฮ่า หุ่นไล่กาแมนมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น อ้าว
อ้าว หุ่นไล่กาแมนลักพาตัว
เดอะเดอะแวน อ้าวแล้วพาตัวใครมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
นายกหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ แล้วก็เอาทิ้งไว้กลางยอด
มันลักพาตัวมาทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
มันทำไปทำไมเนี่ย
ไม่รู้
เป็นการกระทำที่ปัญญาอ่อนมากๆอุ้ยเราได้เฮลิคอปเตอร์เพิ่มมาสองอัน
นี่เครื่องบิน โอเค
เฮ้ยขาดเหลือแค่สองอันเราก็จะครบแล้ว
อีกสองอันน่าจะต้องซื้อมั้ง เฮ้ย เราจะมีครบล้านหนึ่งแล้วหรือเปล่า
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
<gasps>
ไม่ครบ
ขาดสองพัน
ใช่ขาดแค่นั้นแหละ
<laughs> โอเค
เสียใจปะล่ะ
เสียใจ